สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่น่าสนใจมากๆนะครับ เกี่ยวกับเกมที่เราเล่นกันอยู่ทุกวัน นั่นก็คือ ตัวที่เรารักและตัวที่รักเรานะครับ ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องความรักเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวละครในเกมนะ เพราะว่าอะไรเราถึงเลือกเล่นตัวนั้น และอะไรทำให้ตัวละครนั้นเหมือนถูกสร้างมาเพื่อเรา เวลาที่เราเลือกเล่นเกม RPG หรือ MOBA หรือแม้แต่เกมกาชานะครับ หลายคนก็มักจะมีตัวโปรดอยู่ในใจเสมอ แต่ตัวโปรดเนี่ยมันแบ่งได้เป็น 2 แบบนะครับ 1 ก็คือตัวละครที่เรารัก ก็คือเราชอบมันจากใจเลย เช่น ภายนอกดูดี ดีไซน์สวย โดนสเปค หรือท่าตีเท่ๆ กดแล้วมันสะใจ หรือเนื้อเรื่องตัวละครมีเสน่ห์อ่านแล้วมันอินมากเลย แบบที่2นะครับก็คือตัวที่รักเรานะครับ คือมันตอบโจทย์เราในเกมจริงๆนะครับ เช่น มันเก่งมาก ใช้ง่าย จบคอนเทนต์ได้ไว เล่นสะดวกไม่ต้องกด skill เยอะ ไม่ต้องใช้สมองมาก หรือที่เรียกกันว่าคุณภาพชีวิตเวลาลงด่านต่างๆเนี่ยทำให้เราเล่นสบายเยอะขึ้นมาก สมมุติว่าเราเจอตัวละครที่โคตรเท่เลย ดีไซน์โดนใจมาก แต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ย damage น้อยนะครับ ยืนไม่ไหว กดเล่นทีหัวร้อน แบบนี้ก็คือตัวที่เรารักมันนะครับ แต่เหมือนมันจะไม่รักเราเท่าไหร่เลย ในทางกลับกันบางตัวที่เราไม่ได้เคยคิดจะเล่นเลย หน้าตาธรรมดาธรรมดานะครับ แต่พอหยิบมาใช้ปุ๊บเนี่ยเก่งโคตรเลย ทำให้ผ่านด่านง่ายขึ้นเยอะ กลายเป็นตัวละครที่รักเราซะงั้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าความเก่งในเกมเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญนะ ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ก็ตามนะครับ เวลาที่เราเลือกจะลงทุนในเกม อย่างเช่นการใช้วัสดุอัพเลเวล อัพ skill หรือแม้แต่เปิดกาชาเนี่ยหลายคนก็แอบไปส่อง tier list กันก่อน tier list เนี่ยมันเหมือนเป็นตัวช่วยบอกเรานะครับว่าใครคือ top meta ในตอนนี้ ซึ่งพอเห็นว่าตัวโปรดของเราเนี่ยอยู่ใน tier list สูงๆนะครับ มันก็ยิ่งทำให้เรารักมากขึ้นอีก สรุปแล้วปัจจัยที่ทำให้เรารักมันหรือมันรักเราเนี่ยครับ มีหลายข้อเลยนะ อย่างเช่นดีไซน์ภายนอกเท่สวยน่ารัก เข้ากับรสนิยมของเรา skill และการเล่นเนี่ยถ้าโจมตีสะใจเล่นได้สนุก เอฟเฟกต์อลังการ เนื้อเรื่องและคาแรคเตอร์เนี่ยมีเสน่ห์อินไปกับบทบาทได้ดี ความเก่งหรือ meta เนี่ยอยู่ใน tier สูงๆนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้น คุณภาพชีวิตก็คือลดเวลาลดความยุ่งยากเล่นแล้วมันสบาย สุดท้ายแล้วการเลือกตัวที่เรารักหรือตัวที่รักเรานะครับ มันขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าเราเล่นเกมเพื่ออะไร ถ้าอยากเล่นเกมให้มีความสุขกับคาแรคเตอร์นะครับ ก็เลือกตัวที่เรารัก แต่ถ้าอยากเล่นเกมให้คุ้มค่าเนี่ย ไม่หัวร้อนลงด่านลื่นๆ ก็ต้องเลือกตัวที่รักเราบ้างนะครับ บางครั้งถ้าโชคดีเนี่ยเราอาจจะเจอตัวละครที่ทั้งรักเราและมันก็รักเรากลับนะครับ ซึ่งนั่นแหละคือที่สุดแล้วของการเล่นเกมเลย แล้วทุกคนล่ะมีตัวละครที่เรารักกับตัวละครที่รักเราอยู่ในใจกันบ้างไหม คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สนุกๆแบบนี้นะครับ วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ